สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนว ครับ มื้อนี้เรามา รีวิวครับ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด ครับ คูโบต้าครับ เอ่อมารับงานลากจูงครับพี่น้อง ในโรงงานน้ำตาลมิตรผล เกษตรสมบูรณ์ครับ มิตรผลเกษตรสมบูรณ์กับงานลากจูงคืองานลากลูกพ่วงออกไปครับ นี่ครับ สามคันครับพี่น้อง อ่านี่ ลูกพ่วงก็คือเพิ่นดำแล้วนี่ครับ พวกผมลากไว้ไว้ทางคนแล้วครับสองคันนี่ ตอนนี้ตะล้อตัวแม่ดำครับ เอาว่าเมืองครับ ใหญ่ครับครับพี่น้อง วันนี้ก็ ตัวแรงเขาก็อยู่นี่ครับ เอ็ม หกสอง เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เขาก็อยู่นี่ครับ สายจวดเขาสายบันเทิง อ่าเขาว่าเมืองครับอันนี้เพิ่นเอารถเขามาแทนซื้อๆครับพี่น้อง เมืองเมืองพี่น้อง สามารถอยากได้แต่ละเฮ้อ ฉันมาเริ่มเริ่มเลย ใหญ่ครับ ยางหลัง สิบแปดจุดสี่ทับสามสิบครับพี่น้อง ขอบสิบแปด กะ บึกบึนครับ ใหญ่ ยางหนา สิบสองจุดสี่ทับยี่สิบสี่ ใบมีดด้านหน้าครับ ใบมีดด้านหน้า สองร้อยยี่สิบครับ สองเมตรยี่สิบเซน กะ มามึง พวกระบบเกียร์พวกหยังนะพี่น้อง เกียร์ก็เป็น ไฮดรอลิก shuttle ครับ เออไฮดรอลิก shuttle รถใหม่ๆเลยครับเนี่ยกองยังเป็นของโรงงานอยู่เลยครับนี่ เวทหลังก็มี อ่าติดติดเวทหลังให้เนาะพี่น้อง บันได บันไดสามคันครับ ทางน้ำมันรถใหม่ๆอยู่ครับนี่ <laughs> สติกเกอร์สีอันนั้นยังติดอยู่ มีอย่างแน่เด้อมาเมือง มองชาร์จ ที่ชาร์จก็มีครับเออ มีดีมีหมองชาร์จหกสองมีพี่น้องได้เฮ็ดใส่เอา ตัวนี้ มีดาบ ดาบ control ครับ อืม ดาบ control เขาเลิกเขาตื้นได้ครับ หาง นี่คือ ใบมีดครับใบมีดหน้า อันนี้ครับ พี ที โอ ครับ อ่ะ ต้องเบิ่งทางหน้าพี่น้อง ต้องเบิ่งทางหน้า ข้างหน้าข้างหน้า เออ เบาะเลื่อนซ้ายขวาได้ครับ เข้าออกได้พี่น้อง กว้างครับ กว้างมาก พวงมาลัยก็สามารถปรับได้ อ่านี่ เหยียบครับ มีตัวเหยียบพี่น้อง เหยียบปรับได้ครับ นี่ โอเซ ตัวนี้เป็น เป็นเบรกบ่วะ สมๆนี่ไหมพี่น้อง ล็อกเบรก แม่นนี่ลีพี่น้อง ขาล็อกเบรก ขาล็อกเบรก หกสองเขาก็มีครับมันต้องได้เหยียบล็อกไว้ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้ shuttle ครับ เดินหน้าถอยหลัง แบบไม่ต้องหยุดรถแล้วก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับอ่า อ่า เอามาเมืองไม้ เจ็ด เจ็ดสิบแปดชั่วโมง อ่ารถใหม่ๆเลยพี่น้อง ได้เจิมแล้วครับได้ประเดิมให้ละ <laughs> อ่าไม่ไหมเลยครับดอกยางยังแจ่มๆเลย สวยๆ มองพักแขนก็ถือว่าโอเคครับ พักแขน นี่พี่น้อง มองนั่งระบบมองนั่งเด้อ ถือว่ากว้างครับกว้างกว้าง กว้างแล้วขับง่ายเป็นแต่ขับง่ายพี่น้องบ่กันนิ่ม บ่เป็นสปริง มีวาสนาได้ซื้อดอกพี่น้อง วาสนาครับก็พอแห้งแล้วล่ะ <laughs> เอามาลากลูกพ่วงนี่ครับนี่ ลูกพ่วงก็คือคนที่ถอยลูกมาดำ เพิ่นที่มีดำยกดำเองครับ พอดำแล้วแล้วปุ๊บเขาก็มาลากเอาลูกพ่วงครับออกไป เออเพิ่นก็สิถอยแม่เข้ามานี่ นี่คือแม่ครับถอยเข้ามาดำเขาเจ้าก็สิไปต่อลูกอยู่พุ่นครับ อ่า ก็สิประมาณนี้ครับงานก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ไม่มีอะไรมากมาย อ่ามี แอล ห้าสิบ คันหนึ่งอยู่พูนพี่น้อง ก็จะไปตะคีบครับ เอาก็ นั่งรออยู่เครื่องมือแล้วพี่น้องเพิ่งได้ลากไปสองลูกนี่ครับ โรงงานเปิดไหมครับเพิ่งจะเปิด เพิ่งจะเปิดหีบครับ อ่า เพิ่งจะเปิดครับ กำลังเทสระบบลองระบบกันได้ครับ เขาก็ล้อครับล้อลากออกอย่างเดียว เอ่อฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้อง พาชมบรรยากาศครับยังตอนนี้คือ ถ้าเหตุงานมาไหนครับล้อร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 อ ตำแหน่งใบมีดก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง โอ้ขับง่ายฮะ นี่พี่น้อง control ใบมีด ดันออกข้างครับ ไม่ได้ดันเป็นหนานะพี่น้องดันออกข้าง ดึงเขา ดันออกดึงเขาครับ ก็ถือว่า ตำแหน่งกะ ขัดขัดมือไหนบุ <laughs> เจ้าของบ่ทันได้ชินเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็รู้ครับว่ามันเป็นยังไง งานกะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังรับสมัครคนงานอยู่นะครับ ขาดอยู่สามคนอยู่ลากจูงเนี่ยครับ ลากจูงขาดอยู่สามคนอยู่ครับ เออโอ้ยหานอนแล้วพี่น้อง ขาดรถหลายก็ยังนอน ก็ประมาณนี้ครับ บ่มีหยังมากมายเนาะ โรงงานบ่ทันได้แล้วครับ ส่วนมากจะเป็นรถพ่วงเข้ามา นี่แหละพี่น้อง งานหลักๆ รายได้ก็ถือว่าโอเคครับ เนี่ยจอดจอดอยู่จังซี่ล่ะหมดมื้อยังค่ำเนี่ยพี่น้อง ได้แล้วล่ะ พันกว่าบาท <laughs> ตีเฉลี่ยผมตีเฉลี่ยใส่มือละ พันห้า เอ่อตีถิ่มๆเลยพันสองเนาะ พันสองพี่น้อง เออ สิบ่เหลืออยู่บ่เดือนละสี่หมื่น สี่หมื่น สี่หมื่นนี่แหละตีเดือนเดือนละสี่หมื่นพี่น้อง สองเดือนกับแปดหมื่นแล้วครับโอ้สบาย ได้งวดแล้วพี่น้อง <laughs> ถ้าพี่น้อง คิดอยากเล่นรถไถมันต้องหางานหลายๆครับคิดว่าสิไถนาอย่างเดียวนี่ผมว่าบ่พองวดครับพี่น้อง บ่พออีหลี ทีมงานผม ผมมาสแตนบายซื่อๆครับ ก็คือคันใดคนงานมาขับก็คือผมก็ต้องไปแล่นงานรถพ่วงคือเก่าครับพี่น้อง ตอนแรงเนาะตอนแรง อ่ะ ตอนนี้ก็ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด เจ็ดห้าศูนย์แปด กะ ผมว่ากะโอ้ คานใหญ่ บึกบึนดีครับ รถใหญ่นะพี่น้องไถนาก็ได้ลงเลิกดีวะ <laughs> ครับรถใหญ่ๆสำบายครับ คันพูดถึงไถนาไถอย่างนี้ เออล้อ คันนี้มาสเปียร์ซื่อๆครับเพราะว่าอีกคันหนึ่ง คันคันที่สิเข้ามาอีหลีเป็นยันมาครับนะ ยันมา จากแรงวะผมก็ห้าสิบเอ็ดแรงมั้ง ยันมาห้าสิบเอ็ดแรง ห้าสิบเอ็ดแรง เขาเจ้าเดี๋ยว ศูนย์สิไปส่งมืออื่นครับมือเช้า โชว์รูมสิไปส่งมือเช้าออกป้ายแดงมาครับ อ่าของอ้ายเขาเจ้าออกป้ายแดงมาเพื่อจะ มาลากตัวนี้โดยตรงครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับ ผมมีหยังหลายเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนว เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้สุขสบายดีครับสวัสดีครับ